สวัสดีครับผมอยู่ในช่องภูผาพาลุยสวนนะครับผมพี่น้องครับ ตอนนี้พาพี่น้องมาเบิ่งงัวนะครับ งัวที่ผม ได้เลี้ยงไว้นะครับผม อ่าเป็นเพศเมียนะครับเด้อพี่น้อง เพศเมียเพิ่งผสม อ่าเพิ่งผสมติดนะครับผม ในรอบหนึ่งครับผมพี่น้อง ผ่านยี่สิบเอ็ดวัน อ่าฉลุยพอดีครับผม ผ่านฉลุยพอดีครับ อ่าเมื่อนี้เป็น เป็น มือสุดท้าย ของการเป็นสัตว์เนาะครับเนาะ คือยี่สิบเอ็ดวันหนึ่งรอบครับผม กับประมาณนี้ครับผมพี่น้อง อ่าตอนนี้งัวอายุอันงัวอายุ อ่า อายุของเพิ่นกับ เล่าๆเกือบสามปีแล้วครับเนี่ยพี่น้อง เล่าๆเกือบสามปีครับผม อ่าเรียกว่า อ่า ถ้าคิดเป็นเดือนก็สามสิบหก สามสิบหก เดือน นะครับเนาะ ถ้าคิดเป็นเดือนนะครับเนาะ สามสิบหก ครับผม อ่าตอนนี้เอา มะม่วงให้กินครับผมพี่น้องเป็นมะม่วงแก้วไงครับผม เป็นมะม่วงแก้วไงครับผม อ่าสุกพอดีนะครับผม เป็นมะม่วงสุกพอดี อ่ามะม่วงกับสุกในรอบหนึ่งครับผม อ่าหน้าฝนก็น่าจะออกอีกรอบหนึ่ง ก็น่าจะสุก ช่วง ฝนมาพอดีเนาะครับเนาะ เพราะว่าหน้าฝน มะม่วงชุด ชุดแรกออกไปแล้วก็ ชุดที่สองก็จะมีมาตามนะครับผม ก็จะสุก ในสองรอบเนาะครับเนาะ ในส่วนของมะม่วง ในการบำรุงก็มี มีร่ำนะครับเด้อพี่น้อง เป็น ร่ำเขาเฮ้าเนี่ยครับครับผม รำข้าวนะครับผม ซอยบำรุง อ่านะครับเนาะ ผมจะให้ทุก ทุกวันนะครับผมให้ทุกวัน อ่าช่วงเย็นนะครับผม ช่วงเย็นหรือว่าช่วงค่ำนะครับเนาะ ปกติจะ อ่าก็จะมีตะกร้ำแหละครับผม ถ้าเมื่อใด ได้ต้นกล้วยมาซับใส่ก็น่าจะดี อ่าดีอยู่ครับผม เพราะว่าต้นกล้วยผมก็ไล่เป็นกล้วยต้นกล้วยหอมนะครับผม ในส่วนของกล้วยน้ำว้า อ่าบ่มีครับผม แต่ก็ปลูกพ่อไว้ได้กินเนาะครับเนาะปลูกไว้ ก็ได้กิน อ่าอยู่ครับผมสำหรับกล้วยน้ำว้าเนาะครับเนาะ อ่าตอนนี้ก็ บำรุงเพิ่นนิดนึงครับผม เอ่อ ก็มีฟางเนาะครับเนาะ อ่าหลังจาก ได้กินหญ้าตั้งมือแล้วก็ ให้ฟางกิน ช่วงค่ำครับผม แล้วก็มีน้ำ เตรียมไว้ครับผม ยามเพิ่นหอนท้องนะครับเนาะ อ่าได้กินมาม่า แห้งๆนี่แหละครับผม เป็นฟางบ่ได้อัดนะครับเด้อฟาง อ่ากวดมาแตหน้าปังครับผม ถ้าอัดก็ น่าจะหลายบาทครับผม ถ้าแม่นทั้งขายทั้ง ไปซื้อเพิ่นเนาะครับเนาะ นะครับผม ให้ลำ ซอยบำรุง อ่า ลูกในท้องเพิ่นนำนะครับเนาะ เพราะว่าผ่านมารอบหนึ่งก็ถือว่า อ่า ถือว่าคิดเป็นเดือนหนึ่งครับผม อยู่ในท้อง เพราะว่า ในส่วนของน้ำเชื้อของตัวผู้ อ่าก็น่าจะ อ่าผสมในร่างไข่กันแล้วครับผม ในส่วนของ อ่าสเปิร์มของเพศผู้นะครับเนาะสเปิร์มของเพศผู้อ่าคือน้ำเชื้อนะครับเนาะ ได้เข้าไปปฏิ อ่า อ่าจังไรล่ะครับผมผมอาจจะเว้าบ่ถูกนะครับเนาะ เหมือนจะ ผสมพันธุ์กันก็ ออกมาเป็นคือเหมือนลูกอ๊อดแหละครับผม ก็ประมาณนั้นแหละ ตามที่ผม ได้คาดคิดนะครับผม อ่า ผ่านมารอบหนึ่งก็ถือว่า อ่า ดีใจ นะครับผม คาดว่า อ่า งัวใน ในการเป็นสาวนะครับเนาะ เพราะว่ากับผ่านมา อ่าจากระยะหนึ่งแล้วครับผม กับการเป็นสัตว์เนาะครับเนาะ อ่าช่วงแรกๆอาจจะเป็นประจำเดือน อ่าของงัว งัวแม่สาวนะครับเนาะ ของงัวแม่สาว เพราะว่า กับผ่านมา ระยะหนึ่ง อ่า ช่วงช่วงสองสอง ช่วงสองรอบเดี๋ยวแล้วครับผมตามที่ตามที่ผมได้เบิ่งมานะครับ กับงัวเป็นสาวนะครับเนาะกับงัวเป็นสาวกับ กับการเป็นสัตว์ อ่าในช่วงระยะหนึ่งก็คือรอบสองรอบนี่แหละครับผมตามที่ผมสังเกต อาการมานะครับผม ก็ถือว่าผ่านมาได้สองรอบรอบที่สาม ก็ได้ผสม อ่ะ ขึ้นมาแล้ว ครับผมรอบที่สามจังได้ หาตัวผู้มาขึ้นโคมนะครับผม อ่า เมื่อนี้ก็ได้สังเกต อาการนะครับเนาะ อ่าหรือว่า อ่า ในการเป็น สัตว์บอหรือว่า อ่า ว่า อ่าตัวเพิ่นจะนิ่งบ่นะครับผม ในการเป็นสัตว์เนาะครับเนาะ ว่ามีจิตใจ จังไรจังไรนะครับผม เพราะว่า ช่วง ว่าเป็นสัตว์นี่ อาจจะมีอาการซึมหรือ หรือบอจังไดนะครับผม ในส่วนของ การเป็นสัตว์นะครับเนาะ ก็ถือว่าผ่านมาได้รอบหนึงก็ถือว่าโอเคแล้วครับผม ในส่วน ของตรงนี้เนาะครับเนาะ อ่าเรียกว่า ดีใจมากแล้วครับผมเพราะว่า อ่าในส่วนผสมในครั้งหนึ่งกับ ครั้งละพันนะครับผมครั้งละพัน บ้านผมจะ อ่า เพิ่นจะออกหาสมนะครับเนาะ เพราะว่าเป็นงัว พ่อพันธุ์ อ่าลูกผสมนะครับผม งัวพ่อพันธุ์ลูกผสม อ่า ครับผมพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ อ่าขอบคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับผมเดี๋ยวผมขอจบคลิปไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ